สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม TORGAMER นะ เราอยู่กันในเกม Ragnarok Gravity นะครับ วันนี้จะมารีวิวหมวก Drooping Alice นะครับ ก็เป็นหมวกที่จะตีกึ่งมนุษย์แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดตั้งแต่บวกเจ็ดเป็นต้นไป เมื่อโจมตีธรรมดานะ ผมย้ำว่าโจมตีธรรมดานะ มีโอกาสเล็กน้อยที่จะเพิ่ม Attack Speed ขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ระยะเวลา เจ็ด วินาทีนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะติดบ่อยไหม อ่า ตอนนี้ที่บ้านผมฝนตกนะ ถ้าได้ยินเสียงฝนก็ต้องขอโทษด้วยครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะ ผมจะตีดิบๆเลย ไม่บัฟไม่แรงทั้งนั้นนะ อ่า จะมี Attack Speed ตั้งต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ อาชีพก็เป็น Shadow Chaser นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหมวกนี้จะน่าใช้ไหม ผมบอกเลยว่าผมตีหมวกนี้มาสามใบแล้ว ใบนี้ใบที่สามนะ แล้วอีกสองใบไปไหนใช่ไหม มันแตกไง เออ มันแตกไปสองใบแล้วนะฮะ ผมก็เลยพยายามมากนะ ก็เดี๋ยวจะมาลองกันว่ามันคุ้มค่าไหมที่ผมลงทุนไปนะครับ หรือเผื่อใครที่อยากจะซื้อหมวกนี้จะได้ เอ่อ เอาไปคิดหรือตัดสินใจนะ มา ตีเลยครับตอนนี้ ผมพูดตรงๆนะ ตอนที่ยังไม่ได้ถ่ายวิดีโอเนี่ย มันติดดีมาก เดี๋ยวติด เดี๋ยวติด แต่พอถ่ายแล้วนี่ไงติดแล้ว โอ้โห ตัวเราจะเป็นสีแดงนะครับ เป็นไง เป็นไง เจ็ดวินะ เจ็ดวินะ พูดปุ๊บติดปั๊บ โอ้โห ไม่ทำให้พี่ผิดหวัง เสร็จแล้วก็กลับมาเท่าเดิมนะ ตีธรรมดานะ ตีธรรมดา เดี๋ยวเราจะลองกับ skill Shadow Spell ด้วยนะ ว่า เออ ถ้าเราใช้ตีไปด้วยเวทออกด้วยอย่างเงี้ย มันจะติดไหมนะครับ มารอบที่หนึ่งเราเรียบร้อยแล้วนะ ถือว่าดีนะ เปิดมาก็ค่อนข้างดี คือมันติดบ่อยแหละ โอกาสเนี่ยที่มันจะติดก็อยู่สูงกว่า Noble Hair แล้วก็ Bafo Junior นะครับ เออผมบอกเลยนะว่าโอกาสมันสูงกว่า มาเดี๋ยวมาลองดูรอบที่สองกัน ติดสิลูกเอ้ย <laughs> อุตส่าห์ทำคลิปรีวิวนะ หมวกนี้จะได้ราคาสูงๆหน่อย <laughs> เออคือผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใช่ป่ะ หมวกนี้หายากมากนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครเอามาขายไง ถ้ามีผมก็ต้องต้องรีบซื้อมาก่อนนะ คือมันมีที่เขาบวกเจ็ดไว้แล้ว แต่มันแพงไง ไอเราก็ไม่มีกำลังขนาดนั้น ก็เลยต้องหาอันที่มันไม่บวก แล้วก็เอามาตีบวกเองนะครับ เออก็ผมซื้อมาก็สองล้านอ่ะเออ สองล้านธรรมดาเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าราคาเซิร์ฟเวอร์อื่นเป็นไงนะแต่ผมซื้อมาสองล้านนะแล้วก็มาซื้ออีลู เอออีลูเนี่ยก็ละห้าพัน สี่ก้อนเพราะว่าหมวกเนี่ยเครื่องป้องกันเนี่ยมันจะบวกปลอดภัยได้นะก็คือบวกสี่นะครับ ถ้าบวกห้าเนี่ยระดับมันจะลดลงใช่ไหมเออ เราก็เลยต้องซื้อเจ้านี่ติดอีกแล้วโอ้โหคุยเพลินเป็นไงเป็นไงเป็นไงฮะ บอกแล้วคุ้มค่าบอกเลยนะ เออแล้วก็ต้องซื้ออีลูในแคสนะครับเออเนี่ยก้อนละยี่สิบห้าบาทนะ อ่าผมเอาให้ดูนี่ เจ้าเจ้าเนี้ยเออ ก็ต้องระวังนะโอกาสมันก็จะเพิ่มขึ้นแหละแต่มันก็มีโอกาสแตกได้อ๋อติดอีกแล้วดูทุกคนเป็นไงเป็นไงชาวชาโดนะ ลองดูนะครับ ก็อยากให้หมวกนี้มันราคาแพงๆอ่ะ <laughs> ผมมีแล้วไงไม่เป็นไร <laughs> หยอกหยอกหยอกนะก็ไปลองดูนะครับว่ามันโอเคมากๆเลยนะ คือในอนาคตเนี่ยผมจะถือโล่ไงเออถ้าถือโล่เนี้ย attack speed มันจะลดลงอยู่แล้วแต่ถ้าเรามีหมวกนี้ใช่ไหมแล้วเราตีไปด้วย auto spell ไปด้วยอย่างเงี้ย โอกาสที่ผลของหมวกมันจะออกมันก็มี ซึ่งมันออกทีก็ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเจ็ดวินะครับก็เนี่ยติดอีกแล้วนะครับติดบ่อยผมบอกเลย ก่อนถ่ายอ่ะก่อนถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ได้มีการลองแล้วแล้วก็มีสักขีพยานมาด้วยนะก็เป็นรุ่นพี่ผมมานั่งดูขอบคุณพี่นุด้วยนะ <laughs> พี่นุมาดูนะติดบ่อยติดติดบ่อยครับ พูดง่ายคือผมลองมาแล้วแล้วมันมั่นใจว่ามันดีก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะอ่า นี่คือดิบๆเลยนะไม่ต้องใช้ Shadow Spell อะไรทั้งนั้นนะครับ อ่าก็อย่างที่เห็นนะ ก็เดี๋ยวอ่ะต่อไปผมจะลองอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้ skill Shadow Spell นะ มาดูด้วยว่ามันจะใช้คู่กันได้ไหมเนี่ยเผื่อชาว Shadow เขาจะใช้กันผมเอาเวทหลอดนะ คือ ส่วนตัวผมชอบเวทนี้มากนะใครจะบอกว่ามันเบาก็ช่างอะไรก็ช่าง มันผมเน้นความสวยงาม เออเราไม่ได้ตีใครเนี่ยเรื่องความสวยงามนะเป็นไงเดี๋ยวมาลองดูกันว่า ผลของหมวกเนี่ยมันจะติดไหมเออ เอาตรงๆนะการลองกับ Shadow Spell อ่ะผมยังไม่เคยลองนะเออนี่เป็นครั้งแรกนะครับก็คือดูไปพร้อมๆกัน ว่ามันจะติดไหม แล้วถ้าทุกคนสังเกตนะครับผมใช้ของ Eden หมดเลยนะซึ่งเป็นของ Eden เซตใหม่เออ ว้าวมีชาว Shadow มาอยู่ข้างอยู่ใกล้ๆผมด้วย เห็นไหมเห็นไหมเราเน้นความสวยงามนี่เอ้าเมื่อกี้ติดไปแล้วนี่หว่าลืมลืมผมลืมบอกเมื่อกี้มันติดไปแล้วนะ <laughs> มัวแต่มัวแต่แพร่มอยู่เออผมนี่ดูดู ผมชอบมากนะอันนี้เราแค่ buff แค่ Shadow Spell นะ เฮ้ยมีชาว Shadow อยู่ข้างหน้าด้วยนะ เดี๋ยวไปดูใหม่เมื่อกี้ไม่ทัน อ่ะ อ้าวมีคนนึงเขา มาลองด้วยอ่ะ เออ โหเขาฟันแรงจัง <laughs> อ้าวอีกคนนึงเป็นเป็นเมเทโอ อ่าฮันน่าฮันน่าแต่เมื่อกี้เขากินยาแดงนะ <laughs> ครับผมมาเอาลบหน่อย เมื่อกี้มองไม่ทันอ่ะเออก็เลยเดี๋ยวขอลองอีกทีนึงผมว่ามันติดนะ พอเห็นตัวเลขมันเปลี่ยนนี่ไงติดแล้วเห็นเปล่า อ่าแสดงว่า Drooping Alice เนี่ยสามารถใช้กับ Shadow Spell ได้นะดูทุกคน ตรงฟังแล้วก็ปลาบปลื้มนะชาว Shadow นะอย่าน้อยเนื้อต่ำใจนะ <laughs> เออนี่เน้นความสวยงามไง เนี่ยตีแปดเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยโอ้โหกำลังสวยอย่าไม่พูดถึง damage นะเราเน้นที่ความสวยงามโอ้โห โคตรชอบนะอันนี้เป็น <laughs> เป็นเอ่อ skill Lord level สามนะอ่ะจะเห็นว่าผมอัพแค่ห้าใช่ป่ะเพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนคลาสมาไงเออเนี่ย มันออกแค่สามนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็ลองไปตัดสินใจดูว่าจะซื้อไหมหรือจะเอามาใช้ไหมแต่ผมแนะนำเลยว่ามันค่อนข้างดีนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่งบไปถึงอะไรเงี้ยก็เอาลองเป็น Noble Hair ก็ได้นะ Noble Hair ก็เพิ่มเยอะอยู่ นะ มานี่ชาว Shadow อ่ะหัวใจนะหน่อย หมดแล้วนะ คือ Shadow Spell ผมอยู่แค่โทษนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ครับ เดี๋ยว ครับ Attack Speed เท่าไหร่ครับ หนึ่งเจ็ดเก้า <laughs> อ่า อ๋อคนนี้เขาใช้ triple ด้วยนะ เฮ้ยทำไมเขาออกเยอะจังนะ มาเดี๋ยวลองให้ดูเดี๋ยวลองให้ดู นายอยากเห็นใช่ไหม นายอยากเห็นใช่ไหมอยากเห็น ผล หมวกไหม อ่า ลองดูนะนาย <laughs> หนึ่งเจ็ดเก้าไม่กดเลยเลยใช่ไหม ใช่ครับไม่มีบัฟซะแอะนะ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูให้ดีนะทุกคน หมวกนี้ผม ผมคนใช้ ผมเป็น ผมเคยใช้ครับอ๋อโอเค มันชอบติดตอนมอนตาย <laughs> อันนี้เป็นเสียงของชาวชาโดออกมานะเออ ไม่น่าเขาถึงเปลี่ยนหมวกใช่ปะ ก็ได้อยู่อันนี้อันนี้ไม่เป็นไรนะแล้วแต่ความพึงพอใจ ผมถึงยอมตีถึงสามครั้งอ่ะ ผมมันจะเร่งให้ร้อยเก้าสิบมาครับอ๋อ อ๋อหนึ่งเก้าสาม หนึ่งเก้าสามครับ ผมลองแล้ว ตอนกดยาแดงอย่างเดียวก็หนึ่งแปดสี่อ๋อ เออหมวกนี้บอกเลยนะ หนึ่งเก้าสามนะทุกคนเห็นเป็นพยานนะ <laughs> มา เอาติดหน่อยลูกติดโชว์เขาหน่อย ตอนนี้ก็เอาร้อยเก้าสิบก่อนอ๋อ ครับ ชาวชาโดอ่าผมให้กันชาวชาโด อ่าชาโด สู้ๆครับ <laughs> เอออย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจชาวชาโดนะ มา ผมเอาผมมาใช้ดาบเวทนะสิ โอ้ยนี่ติดแล้วครับติดแล้วหนึ่งเก้าสามหนึ่งเก้าสามหนึ่งเก้าสามมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหอ๋อเขาใช้ดาบเวทนะไม่น่าก็เลยหลอกออกเป็นเฮเวนไดออกอะไรด้วยนะเฮ้ยเอิร์ธสไปเออขอบ นะก็ประมาณนี้นะ ก็เอามาลองให้เพื่อนๆดูนะก็ใครชอบหมวกไหน ก็ไปซื้อกันเองได้นะหรือใครอยากจะเล็งหมวก Drooping Alice เอาไว้ก็จัดเลยติดบ่อยนะครับ แต่ผมแนะนำนะ ผมนี่เท้าเทมอ๋อ อ๋อผมใช้อีเดน <laughs> เดี๋ยว ผม อ่ะเดี๋ยว พิมพ์ ผมใช้ อีเดน <laughs> เออ ผม เวลหนึ่งศูนย์หนึ่งอ่าค่อยๆทำค่อยๆทำนะค่อยๆทำก็ขอบคุณนะขอบคุณนะเขาก็มาแนะนำอย่างเงี้ยครับ <laughs> คือต้องบอกก่อนว่าเรื่องของอะครับถ้าใครที่ไม่ซีเรียสมากเหมือนผมอะใช้อีเดนยาวๆได้นะ แล้วเราก็ค่อยๆทำของมาทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับเพราะของอีเดนก็ดีนี่ที่เห็นเขาตุ้มตามตุ้มตามอย่างนี้เขาใช้ดาบเวทด้วยนะไอ้ดาบอันใหม่อ่ะ ก็ คงจะบวกเยอะอยู่นะแต่นี่ออกแต่ ไอ้ Meteor ไง เขาใช้ Shadow Spell นะ อืมนะครับ ก็ประมาณนี้นะก็ ขอบคุณมากที่ชมมาถึงตอนนี้นะ ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยด้วยนะในก็ขอให้ทุกคนสนุกไปกับเกม Enjoy ไปกับเกมนะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ